วันนี้ไปตลาดมา จะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อวัน <coughs> เมื่อวานวันที่ สิบสอง ธันวา ไปงานบวช แล้วเขามีโต๊ะจีน พอเราได้กินโต๊ะจีน <coughs> โต๊ะจีนน่ะเขามีกุ้ง เขามีอาหารแปดอย่างแล้วมันมีกุ้งทอดเกลือมาด้วย
สอง
ไอ้โต๊ะเราอ่ะ มันก็จะมีประมาณเก้าคน ซึ่งโต๊ะอื่นเขาอ่ะ บางทีก็มีสองคนสามคนหกคนเจ็ดคนอย่างเงี้ย แต่เราอ่ะ โต๊ะของเราเนี่ยมันเยอะกว่าเพื่อนเลยเก้าคน ไอ้เก้าคนนี่คือมันแยกกันไม่ได้ไง มันเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเดียวกันเก้าคนจะแยกอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเหลือสี่ห้าคนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เต็มโต๊ะ แล้วก็ไปนั่งด้วยกัน แล้วพอดีเก้ากุ้งมา กุ้งอะถาดเนี้ยมันมีอยู่สิบสองตัว สิบสองตัวแต่เก้าคนทุกคน ก็ได้กินคนละตัว ได้กินคนละตัวก็จะเหลือประมาณสองสามตัวใช่ไหม ไอเรากินเสร็จก่อนเราก็ได้กินสองตัวโอเคไหม ไอ้ที่เหลือก็ให้เพื่อนกินไปใครกินเสร็จก่อนก็ใครอยากกินก็กินต่อ ไอ้ความที่เราชอบกินกุ้งนะ มันอร่อย มันอร่อยมากเลยไม่เคยกินกุ้งทอดเกลือแบบนี้นะ คือมันมันอร่อยอ่ะ ไอ้เราก็เอ๊ะคิดสูตรจำเอานะลักจำที่เขาทอดออกมาให้เรากินเนี่ยต้องนึกให้ได้ว่ามันมีรสชาติแบบไหนนะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจไปซื้อกุ้งเนี่ยที่ตลาดฐานฐานเพชรมาหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลมีประมาณสิบ สิบเอ็ดตัว กิโลละสี่ร้อยยี่สิบบาท เนี่ยตัวใหญ่อยู่นะ เท่ากับที่เมื่อวานนี้เลย เท่ากับที่กินเมื่อวานนี้เลย สี่ร้อยยี่สิบ เราก็ได้มาสิบเอ็ดตัว สี่ร้อยสามสิบ โอเค มาถึงบ้านแล้วก็ทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปทอด นี่กำลังตัดหนวดตัด จริงๆทุกคนถ้าผ่าที่เปลือกอย่างนี้ได้จะดีนะ มันจะได้ไม่ระเบิด นี่ดูนะนะข้างหัวมันจะมันมาก ซื้อกุ้งมันนะทุกคนนะ มันจะอร่อย มันจะมันอร่อย นี่ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลย <coughs> เพราะเราทอดไม่เยอะน้ำมันเราก็จะไม่เยอะนะ ถ้าคนทำเยอะก็ใส่น้ำมันเยอะไปเลย อันนี้เราทอดกินคนเดียวสามตัวไปก่อน ที่เหลือ คือคือกินแค่ไหนเราก็จะทอดแค่นั้น ที่เหลืออีกแปดตัวนะ ตอนนี้ยังมีเหลืออีกแปดตัว เดี๋ยวเราจะทอดไว้กินตอนเย็น หรือไม่ก็อบวุ้นเส้นแล้วไม่อยากกินวุ้นเส้นเนาะ อันนี้ก็คือจะมาทำน้ำซอสนะ นี่มีน้ำปลา มีซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว นี่ซีอิ๊วขาว ในสำหรับกุ้งเราน้อยเนาะเราก็ทำน้อย กะเอาว่าอย่าให้เค็มเกินนะ ในซอสหอยแล้วก็น้ำปลาซีอิ๊วขาวแล้วก็มีเกลือด้วย แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนึง เนี่ยเกลือ น้ำตาลไม่ต้องนะทุกคน น้ำตาลเราไม่ใส่นี่คือใส่น้ำมันใส่น้ำมันรำข้าวไปนะ แล้วก็ไปตั้งไฟเคี่ยวอ่า ส่วนผสมให้มันเข้ากันนะ แล้วเราก็ทอดกุ้งนี่มันระเบิดด้วยนะทุกคนนะถ้าไม่ปิดฝาระเบิดระเบ้อเลย ก็คือบางตัวเราไม่ได้ ผ่าน่ะ มันก็ระเบิด สุกกำลังดีนะทุกคนนะอย่าเอาสุกเกินไปมันแข็งอันนี้ตัว กุ้งอะแข็งแล้วนะ แต่ว่ามันมันยังไม่ยังไม่แข็งตัวนะมันกำลังเยิ้ม อร่อย ถ้าถ้าน้ำมันมันแข็งตัวมันจะไม่อร่อยนะ เราก็เอากุ้งที่ทอดสุกแล้วเนี่ยมาคลุกกับน้ำน้ำซอสของเรานี่แหละนี่ ไม่รู้เขาทำกันแบบนี้หรือเปล่านะเราก็คิดได้แบบนี้เราก็จะมาทำแบบนี้นะเพราะว่า มันไม่มีวิธีอื่นนะที่จะเอามาคลุกกับเกลือได้อะ แต่มันอร่อยมากนะ มันไม่มีน้ำจิ้มก็กินได้นะมันจะเค็มๆอย่าให้เค็มเยอะ แต่เราอะทำน้ำจิ้มซีฟู้ด เนี่ย ทำให้เราเป็นเลยหลังจากที่เราไปกินมาเราก็ตลกมากเลยมาวันนี้เราก็อยากกินกุ้งเหมือนเมื่อวานนะมันกินไม่สะใจใช่ไหม กินสองตัวเพื่อนบางคนเขากินแค่ตัวเดียว เพราะมันหมด อะไรมาก็หมดอะเมื่อวานนี้นั่งกันหลายคนตลกมาก นี่แล้วก็กุ้งขึ้นได้เลยเนี่ยคือเสร็จแล้ว แค่นี้เองง่ายๆเองทุกคนแต่อร่อย <coughs> ลองกินดูเลยนะมันอร่อย แต่ถ้าเป็นไปได้ไอ้ไอ้ไอ้ก้ามมันเนี่ยเอาออกไปเลยมันเกะกะ เนี่ยก้ามกรอบมากเลยนะถ้ากินก็กินได้ทั้งก้ามเลยนะ กินทั้งทั้งกรอบๆนะนี่เราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยหนึ่ง ก็จะมีรากผักชีมีพริกมีกระเทียม ตำเอานะไม่ได้บดนะไม่ได้ปั่นนะวันนี้นะอ่ะพริกนี่ก็พริกสวนหลังบ้านนะหยิบมาไว้ใส่ตู้เย็นเพราะมัน สุกเยอะมากนกกินเยอะเลย มันกินไม่ทันอ่ะใส่กระเทียมไปเยอะหน่อย แล้วแต่เราจะตำมากตำน้อยนะทุกคนนี่เกลือ คือจะบอกว่า ลืมใส่กินเสร็จแล้วลืมใส่อะไรนะผงชูรส อันนี้ก็เสร็จแล้วนะนี่ เสร็จแล้ว เสิร์ฟ อร่อยมาก เปรี้ยว หวานเค็ม คือเค็มตามนะคะทุกคน เพราะกุ้งเราก็ออกเค็มอยู่แล้วนะ หรือว่าเอาไปย่างเฉยๆมันจะไม่มีรสชาตินะ แต่ถ้าเราเอาไปทำแบบนี้เอาไปทอดเกลือเนี่ยมันอร่อยทุกคนมันออกเค็มนิดๆ คือเค็มกำลังดีนะ ไม่ได้เค็มปี๊ดเค็มปีอะไรอย่างนี้นะ เค็มอร่อย เราไม่ได้ใส่เกลือโดยตรงนะ เราใส่ซอสไปด้วยนะ คือเราปรุงรสนั่นแหละ แต่ถ้ากุ้งนึ่งธรรมดามันก็จะแข็งๆไม่อร่อยนะ อันนี้อร่อยเลยแหละ เนื้อมันสุกหมดแล้วนะทุกคนนะ ไม่ใช่มันไม่สุกนะ มันสุกจนแข็งนะ แต่ดูดูความมันของกุ้งมันมัน <coughs> เนี่ยมัน แล้วก็เอาขี้มันออก ตรงหัวมันจะมีก้อนขี้อยู่เราก็เอาออกนี่ กินเข้าไปเลย โอ้โห สุดยอดมาก พระเจ้าจอร์จเลย สุดยอด โอ้โห มันฟินมากทุกคน หลังจากเมื่อวานนี้กินแล้วไม่สะใจเนาะ นี่ กุ้งเขาจะสด คือเราซื้อกุ้งสดเป็นๆมาเลยนะ เอาน็อกให้เขาน็อกน้ำแข็งมาให้เลย เขาจะขาวแล้วเด้งมากนะ เนื้อกุ้งเขาจะขาวแล้วเด้งเด้งมาก ถ้าเราซื้อกุ้งที่มันตายแล้วมันไม่สดนะทุกคน บางทีมันอาจจะมีกลิ่นบ้างนะ แต่อันนี้รับรองได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย มันอร่อยทุกคนมันฟินมาก อืม กุ้ง ลองทำดูนะ อร่อย confirm